สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็น Dek Nung Lounge EP 2 นะ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินนิวเดลีเลาที่นี่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มีที่นั่งแบบเยอะมากไม่เป็นเลย อาหารส่วนใหญ่ก็คือไม่เป็น <laughs> นี่อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เสร็จนานแล้วล่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาบน้ำครั้งแรกในเลา <laughs> หลังจากที่ on the floor มานาน สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็น Dek Nung Lounge EP 2 นะ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินนิวเดลีที่ Encalm Lounge วันนี้ได้โอกาสมารีวิวในส่วนของ Encalm Lounge ซึ่งอันนี้ได้สิทธิ์เข้ามาจากสายการบินมาเลเซียลาที่นั่งชั้นธุรกิจมาเลาเนี้จะเป็นเลาที่ใหญ่น่าจะใหญ่สุดในของสนามบินเดลีเลยนะแล้วก็ในส่วนของสิทธิในการเข้าเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นสายการบินส่วนใหญ่น่าจะเข้าที่นี่หมดเลยนะโดยเฉพาะกลุ่ม Oneworld คือเข้าที่นี่หมดเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเขามี Facility อะไรให้บ้างนะ เราที่นี่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะแล้วก็มีที่นั่งแบบเยอะมากมีห้องน้ำอยู่หลายโซนด้วยซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูห้องอาบน้ำด้วยนะแล้วก็ที่นี่ก็ยังจะมียิมด้วยแบบว่าเผื่อว่าใครจะมาออกกำลังกายก่อนไปบินเนี่ยนะฟังดูแปลกๆเนาะแต่ก็มันแล้วแต่คนบางทีเขาก็อาจจะอยากออกกำลังกายเราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราขออนุญาตดูรายอาหารก่อนวันนี้ก็จะมีเป็น chicken curry ใช่ไหม โอ้ ไม่ไหวมีโจ๊ก ข้าวต้มปลาโจ๊กปลา มีในส่วนของถั่ว hash brown มีมะเขือเทศย่าง มี chicken sausage มี ไข่ต้ม มีในส่วนอันนี้เป็นมื้อเช้าละมั้งมันยังเป็นมีออมเล็ตอยู่มีขนมปังงี้ นี่จะเป็นในส่วนของน้ำพริก อ๋อ โอ้ไม่เป็น vegetable ไม่เป็นเลยอาหารส่วนใหญ่ก็คือไม่เป็น <laughs> อันนี้มีผักดองมีสลัดบาร์โอเค แล้วก็มีในส่วนของแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับใครเป็นสายต้องดื่มก่อนไปขึ้นเครื่องก็คือที่นี่มีบริการจัดเต็มให้นะ อันนี้จะเป็นโซนในส่วนของ Business Center หรือว่า Meeting อะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้โซนตรงนี้ได้นะ เลาที่นี่ค่อนข้างใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่ Encalm Prive Lounge นะ มีห้องอาบน้ำแค่1ห้องนะ เป็นแยกชายหญิงอันนี้ของผู้ชาย แล้วก็อันนี้เป็นห้องส้วม แล้วก็มีล็อกเกอร์ให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างนอกมี Gym นะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกว่าเขามีแบบ ในส่วนของ Gym หรือโซนออกกำลังกายด้วยนะ และนี่ก็คือหนึ่งสิ่งที่เราตามหาแชมเปญเดา เราจะนำแชมเปญไปตั้งไว้ที่โต๊ะเราก่อน แล้วก็จะเดินมาสั่ง egg to order เป็นออมเล็ตของเราวันนี้ กินได้ไม่กี่อย่างหรอกอาหารเช้าฉันอะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นสนามบินที่เดลีเนาะอาหารก็จะมีความออกไปทางแนวอินเดียหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรากินค่อนข้างยาก ก็จะกินได้แค่บางอย่าง อาจจะเป็นเพราะมื้อเช้าด้วยอาหารก็เลยยังมาไม่เยอะนะทีนี้ก็จะมีในส่วนของที่จะบอกว่า Facility ของเขามีอะไรบ้าง ก็อย่างที่เล่าไปก็คือมีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำมีรายอาหาร มีรายแอลกอฮอล์ แล้วก็ยังมีในส่วนของใครอยากจะใช้ฟิตเนสมี Gym เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเหมือนกันนะจ๊ะนี่อาบน้ำเสร็จแล้วล่ะจ๊ะ
เสร็จนานแล้วล่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาบน้ำครั้งแรกในเลา <laughs> หลังจากที่ on the floor มานาน <laughs> เดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปตามอาหารของเราก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาขึ้นภาพโชว์ให้ว่าอาหารที่เรารับมาวันนี้มีอะไรบ้างเนาะ เชียร์ choice อาหารที่เราเลือกมาวันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้ก็จะได้แซลมอนมาแซลมอนรมควัน มีออมเล็ตแล้วก็มีโยเกิร์ตน้ำส้มอันนี้เป็นน้ำส้มคั้นเลยนะ ไม่ได้เป็นน้ำส้มแบบกล่องแบบนั้น
พร้อมสดเลย
แล้ว ใช่ มีกาแฟแค่นี้แหละ มื้อเช้าเบาๆ เดี๋ยวไปทานบนเครื่อง เพราะว่าบนเครื่องน่าจะจัดหนักจัดเต็มอยู่เพราะเป็นไฟ5ชั่วโมง เป็นไงจ๊ะ ไปตักมาอีกพี่บอกไปตักมาอีก ตักมาให้มันหมด ตักมาให้เต็มโต๊ะเลยค่ะ เขาไม่ปรับค่ะ เขาไม่ชั่งกิโลปรับเนาะ EP 2 นี้ก็จะเป็นครั้งที่ 2 จริงๆ ไม่ได้อัดครั้งที่ 2 นะครับ แต่ว่าคือลองทำออกมาเป็นแนวนี้ดูว่าถ้าเราแยกออกมาเป็นเรื่องเฉพาะเล้าอย่างเดียวอ่ะมันจะ work หรือเปล่า มันอาจจะได้ประมาณ 10 นาที 15 นาที พีเคว่ามันก็น่าจะกำลังพอดี ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ก็ยังจะท่องเที่ยวแบบนี้ไปทั่ว แล้วก็พยายามเข้าเล้าต่างๆ ที่สนามบินต่างๆ แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าแต่ละเล้าแต่ละสนามบินเป็นยังไงนะ แต่อาจจะไม่สามารถเข้าได้ทุกเล้านะ ก็จะเข้าเล้าได้เฉพาะสิทธิ์ที่เรามีอยู่คือของ Oneworld กับของ Sky Tree ยังไงก็ฝาก Dek Nung Lounge ไว้ในอ้อมกอดในอ้อมใจของเพื่อนๆด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ